สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของเทคนิคการใช้ Smart Wi-Fi Just One Click นะครับ วันนี้วันที่ 10 กันยายน หลังจากที่เพื่อนพ้องน้องพี่หรือว่าเพื่อนๆที่รักนะครับ ได้มีคอมเมนต์มาบอกว่าผมอาจจะเปิดเน็ตในตัวหรือว่าเน็ตในซิมก็เป็นได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะแจ้งว่าไม่ได้เปิดเลยนะครับเขาในการใช้แอปตัวนี้ก็คือ Smart Wi-Fi Just One Click นั้นเวลาถ้าสมมุติว่าต่ออัตโนมัติเนี่ยเขาจะต่อให้เลยไม่ว่า Wi-Fi อันที่ในตัวเครื่องจะเปิดหรือไม่นะครับเขาต่อให้เสร็จก็เขาก็จะตัดสัญญาณของเน็ตในตัวหรือว่าเน็ตที่ซิมเลยนะครับ อันนี้ท่านให้ท่านสังเกตดูที่มุมบนสุดนะครับที่มีรูปหูฟังเสร็จแล้วก็จะเป็น 3G ตัวใหญ่นะครับ อันนี้จะมีตลอดนะครับ 3G ตัวใหญ่ แต่จะมีตัวให้สังเกตดู 3G ตัวเล็กที่อยู่บนด้านหน้าสามเหลี่ยมนะครับมุม45องศาด้านหน้าสามเหลี่ยมสีขาว ซึ่งเป็นรูปสัญลักษณ์ของซิมนะครับ หลังจากที่ Smart Wi-Fi Just One Click ทำงานไอตัว 3G ตัวเล็กๆ ที่อยู่บนสามเหลี่ยมสีขาวที่เป็นรูปของซิมเนี่ยครับแทนสัญลักษณ์ของซิมเนี่ยมันจะหายไปนะครับ แล้วก็จะมีตัว Wi-Fi สามเหลี่ยมขึ้นมาข้างๆนะครับแทนนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านสังเกตดูตรงจุดการทำงานอัตโนมัติของแอปตัวนี้นั้นอัจฉริยะมากนะครับ อาจจะได้ยืนยันและก็สังเกตให้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดแล้วนะครับต้องกดเปิด power ก่อนนะครับตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ ก็ต้องรอกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ปุ่มอัตโนมัติข้างบนเริ่มทำงานนะครับทำเร็วมากเลยครับ ดึงออกดึงขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ผมแต่ว่าปุ่มสีฟ้าข้างบน 2 ปุ่ม กับสีปุ่มสีฟ้าข้างบน 2 ปุ่มนั้นขึ้นแล้วตอนนี้ปุ่มที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 จะขึ้นแล้วครับ เกือบจะขึ้นหมดแล้วครับ แต่ปุ่มสุดท้ายนี่ยังมีสีแดงอยู่ครับ ตอนนี้คลื่นอาจจะยังไม่เสถียรนะครับ เพราะว่าตรงปุ่มสุดท้ายนั้นยังขึ้นยังเป็นสีแดงอยู่ แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูจะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าคลื่นอาจจะไม่เสถียรแต่ถ้าเป็นสีฟ้าหมดนี่จะเสถียรนะครับ ครั้งนั้นผมเคยมาทดสอบ หรือว่าเป็นครั้งแรกที่มาทดลองนั้น จะมีคลื่น Wi-Fi ที่ใช้กันฟรีมากหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับ Smart Wi-Fi Just One Click นั้น เขาจะดึงตัวที่มีสัญญาณแรงที่สุด เอาง่ายๆว่าคัดเลือกแล้วว่าเป็นหนึ่งเดียว คลื่น Wi-Fi ที่ใกล้และก็แรงที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเหลือคลื่นเดียวจริงๆครับเขาก็จะดึงสัญญาณมานะครับ เห็นไหมฮะ สีขาวนะครับ ตัว 3G เล็กๆจะหายไปแล้วครับ แล้วก็จะมี สัญลักษณ์ Wi-Fi ที่รับคลื่นเรียบร้อยแล้วตรง3หน้า 3G ใหญ่นะครับ อันนี้ เห็นชัดเลยนะครับ ตรงมุมซ้ายสุดนะครับ ถ้ามี อะไรโหลดไม่เสร็จเขาก็จะโหลดทันทีเลยนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ หลังจากต่อ Emergency Medic นะครับคลื่นที่แรงที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่แถวแถวข้างถนนนะครับ ผมจะเข้าที่ YouTube เลยนะครับ เอาง่ายๆว่าคลื่นแรงนี่สามารถเข้า YouTube ได้นะครับ แต่คลื่นไม่แรงนี่ก็เข้าที่ Google นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเข้าที่ YouTube เลยนะครับ เข้าที่ YouTube นะครับ ทดสอบดู ว่าคลื่น ที่ได้จาก Wi-Fi ฟรี อัจฉริยะ ของ Smart Wi-Fi Just One Click นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็มี แอปพลิเคชันนั้นโหลดเข้าไป อยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็อาจจะ สัญญาณอาจจะกำลังเริ่มนะครับ เราสังเกตดูนะครับก็ ตอนนี้ คลื่น Wi-Fi ของ ที่เราได้จาก ถนนคนเดิน อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะครับ ผมก็จะลองดูนิดนึง มาแล้วครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้นะครับตอนนี้ นะครับ ไม่ ครับ เราไปดูหนังตัวอย่างก็ได้นะครับ จะได้สบายใจนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ดูหนังตัวอย่างใหม่นะครับ ลองดูนะครับว่าคลื่น Wi-Fi ฟรีที่ได้จาก Smart Wi-Fi Just One Click นั้น เป็นอย่างไรนะครับ อาจจะได้หายข้อสงสัยนะครับว่า คลื่นที่เราใช้นี่ไม่ได้ใช้จากเน็ตจริงๆนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้วครับ สังเกตดู 3G ตัวเล็กนั้นจะหายไป แล้วก็จะมีรูปสามเหลี่ยมสีขาว ช่วงตรงหน้า 3G ใหญ่ หรือระหว่างหูฟัง ที่ผมใช้เป็นไมโครโฟนนะครับตอนนี้ ครับเห็นไหมฮะผมจะกดเข้าดูเลยครับตัวอย่าง8ตัวอย่างหนังนะครับ ก็สบายใจไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ลองดูนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็มีการโหลดของอัปเดตของแอปตัวหนึ่งนะครับ ใน มือถือเครื่องนี้นะครับ Fast 8 นะครับ ตัวอย่างหนังนะครับ อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า คลื่นตัวนี้จะแรงหรือ อาจจะ แรงไม่แรงเดี๋ยวต้องดูครับว่ากระตุกหรือเปล่านะครับ เปิดเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เร่งเสียงนิดนึงนะครับ มาหรือยังเอ่ย มาแล้วนะครับ ก็การทำงานของคลื่น ในของเครื่องเนี่ยทำ2ตัวก็อาจจะมีการช้าบ้างนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่า ในการทำงานของ Smart Wi-Fi Just One Click นั้นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิด Wi-Fi ตรงในเครื่องเลยนะครับ ใช้แอปตัวนี้เปิดอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เขาบอกว่า นะครับ ครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็เริ่ม ขึ้นแรงแล้วครับ แต่ว่า ผมจะลองดูนะครับว่าในการตั้งค่าของหน้าจอนั้น ตั้งไว้ความละเอียดหรือว่า ตรงไหนนะครับ เราจะได้แก้ไขนะครับ ถ้าเกิดมันกระตุกนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมหยุดไว้ก่อนนะครับ ผมจะดูค่าหน้าจอก่อนนะฮะ คุณภาพ 360p นะครับ อันนี้แนะนำว่าให้ตั้งอยู่ที่อัตโนมัตินะครับ ก็คือใช้นิ้วปลายนิ้วจิ้มไว้ที่อัตโนมัตินะครับ ค้างไว้แล้วก็ ยกออกนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่อัตโนมัตินะครับ ก็จะทำให้การเล่น ลื่นไหลนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราลองดูไปอีกนิดนึงนะครับ ยังติดขัดอยู่ไหมนะครับ ก็มีหลายสาเหตุครับ ถ้าแอปพลิเคชัน ที่เรา เล่นนั้นมีการโหลดเข้าด้วยก็ถ้าขึ้นไม่แรงก็อาจจะช้าได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมลองเล่นใหม่ดูอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าขึ้นจะช้ามากเห็นไหมฮะ จุดสีแดงที่วิ่งอยู่รู้สึกว่ายังไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ ผมจะลองออกจากตรงจุดนี้นิดนึงนะครับ แล้วลองเข้าดูตัวใหม่นะครับ รู้สึกว่ายังอืดอยู่นะฮะ ครับ ออกจากตรงนี้นะครับ แล้วลองเข้าดู อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูตัวอย่าง เครื่องหนึ่งนะครับ แนะนำหนังน่าดูนะครับ ผมจะเข้าตรงนี้นะครับ เดือนกันยา 2559 นะครับ ขึ้นรู้สึกว่าก็ยัง ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เราก็ดูได้นะครับ เห็นไหมฮะ รู้สึกว่าจะมีกระตุกอยู่นะครับ แต่ว่า ในการโหลดนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าดูคุณภาพที่ตั้งไว้นะครับ ผมจะเข้าดูคุณภาพนิดหนึ่งนะครับ ผมจะกดไปที่อัตโนมัติ ไว้นะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้เริ่มจะลื่นแล้วนะครับ เริ่มจะคล่อง เริ่มจะลื่นแล้ว ครับ ก็คิดว่าเมื่อกี้คงจะมีการโหลด หรือว่าอัปเดตของแอปพลิเคชัน หลายตัวหรือว่าตัวเดียวอยู่ในเครื่องนะครับ แต่ตอนนี้หลังจากที่เราตั้งค่าหน้าจอมือถือเรียบร้อยให้เป็นอัตโนมัตินั้น ก็รู้จะ ดูดีขึ้นนะครับ ลื่นไหลขึ้นนะครับ เห็นไหมล่ะครับ อันนี้ก็ผมก็มานำเทคนิค ในการสังเกต และก็การแก้ปัญหา ของการดู หรือการใช้ just one click ให้ท่านได้แน่ใจนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่จะได้ว่า ในตัวที่เรา ได้มาจับต้องได้นะครับ ไม่ต้อง สงสัยอะไรมากนะครับ ก็มีสิทธิ์สงสัยแต่ว่าผมก็จะคลายข้อสงสัยให้ท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็ ให้กำลังใจกับผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กันด้วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ